พื้นฐานเราอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราก็เลยไปแจ้งกับผู้บัญชาว่าเรา เราคงไม่ประสงค์ที่จะไปอยู่ตรงนู้นนะครับแต่จริงๆด้วยอำนาจของการบังคับบัญชาเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งเราไปที่ไหน ก็ได้นะครับแต่ก็คือ เราก็เคารพในการตัดสินใจของ ของ คณะกรรมการ นะครับแต่ จากการพูดคุยเนี่ยก็มีความเข้าใจกันว่าเรายังยังอยากอยู่ตรงนี้ยังสั่งงานตรงนี้นะครับ แต่ ผู้บัญชาเนี่ยที่ที่ให้ไปเนี่ยก็บอกว่า เหมือน เหมือนอต้องการคนมีความรู้ความสามารถ มาช่วยงานนครบาล นะครับ เมื่อมีภารกิจสำคัญที่จะต้องทำอะไรพวกนี้